สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อรชรจรจัดยังยืนหยัดต่ออีกจ้า
จ้า
วันนี้นะคะเราอยู่กันที่ NPJ Fantasy Cafe and Resort and สวนน้ำ and สถานที่ and ลานจอดรถ and ห้อง and
อีชอนมึงหยุดแอนเดี๋ยวนี้เลยอีดอกถ้าไม่หยุดแอนเดี๋ยวกูจะถีบให้แอนไปตรงนู้นอ่ะ
เดี๋ยวกูจะกระทืบซ้ำดอก
เนี่ยลุมกันเลยเนาะวันนี้นะคะเราจะให้เพื่อนๆเนี่ยทายว่าอยู่จังหวัดอะไรฟังสำเนียง NPJ Fantasy
สุรินทร์
อุ้ยอีควายมันจะไม่ให้ช้างลากไงเนี่ย
แล้วมันจังหวัดอะไรล่ะ
มึงฟังสำเนียง NPJ Fantasy
โอ
อีหม้า
ยอีดอกทองสุพรรณบุรีอีช้างเย็ดมึงจะมาทายหาพ่อแม่มึงเหรอก็บอกสุพรรณก็จบแล้ว
โอ้อีชอนที่มึงพูดแอนแอนแอนน่ะมันคืออะไรวะ
ก็นี่ไงแอนนี่ไงแอน
กระต่าย
ถูกต้องค่ะเป็นบ้านพักเลยนะครับเป็นทรงกระต่ายมีสัตว์มีผลไม้นี่เห็นไหม
แล้วนี่อะไรคะ
อันนี้ก็
นกกระจิบ
ไก่ลูกเจี๊ยบ
อ๋อ อ๋อนั่นลูกเจี๊ยบเหรอ
เป็นโซนแบบ
อุ้ยตายแล้วดูสิดูดิแยมดูดิบ้านลิงกูลากูตัง
ว้ายอะไรอะไร ไหนลิง เฮีย
โอ้โหอีดอกแรงมากเลยไม่เล่นนะครับไปดูบ้านดีกว่าปากดีนักมีทุกโซนมีทุกไซส์มีทุกอย่างจริงๆที่นี่พูดได้นะเราเลือกได้นะเป็นบ้านหลังๆก็ได้เป็นเรือนไทยก็มีแล้วเป็นโซนแบบว่าโอ๊ยเป็นตรงเป็นตึกมีหมดทุกอย่างเลยจริงๆเพราะบอกเลยไงมีทุกแอน
อุ้ยตายแล้วนี่
ใครที่มาที่นี่เหมือนมาสวนสนุก
ใช่
เหมาะสำหรับครอบครัวและเหมาะสำหรับเด็กๆมาที่นี่แล้วอบอุ่นกันจริงๆไปเร็วๆมันยังมีอีกหลายโซน
ถูกต้อง โอ้พี่ชอนฉันน่ะชอบบรรยากาศแบบนี้มากเลยเนี่ยท่ามกลางป่ามะพร้าวท้องร่องสวนแบบเนี้ย
แอมไม่ใช่แอมชอบคนเดียวนะคะใครไปใครมาที่นี่มาสนุกสนานที่นี่มันมีความสุขแบบครอบครัวและที่สำคัญนะครับพาลูกพาหลานมาเที่ยวคุณพ่อคุณแม่ก็จะมาอยู่
ค่ะ
ในสวน
พักผ่อนตรงนี้ในสวนตรงนี้ให้ลูกไปเล่นนงเล่นน้ำกันอะไร
ใช
ค่ะ
เงี้ยค่ะแล้วมา
่
มันมี
นั่งอย่างนี้นะถ้ามากับผู้ชายนะเหมือนตัวเองเนี่ยเป็นเจ้าสาวลืม
เหมือน
เดี๋
แฟน
ยวเจ้าสาวหรือเจ้าที่อีดอกทองสภาพอย่างมึงไม่น่าจะเป็นเจ้าสาวน่าจะเป็นเจ้าที่ โอ้ยชอนน้ำใสมากเลยดูสิ
เดี๋ยว
ทำไม
ถอยออกมา เดี๋ยวเห็นเงาพวกมึงอะน่ากลัวไอ้กลัวภาพติดตา
ดอกทอง
Okay, are you ready? Well, I better put it just rock it, but it's not like that. One
น้องครับน้องสวยมากเลยครับน้องครับ น้องน่ารักมากครับ น่ารักครับ ชอบครับ
อีชอนมึงอะเป็นกระเทย
อะไรครับ
เป็นกระเทยเมื่อคืนยังให้หาผู้ชายให้อยู่ดีดอก
ออกสื่อครับผม
ออกไปเถอะ
เฮ้ยเดี๋ยวลูกกูรู้
โอ้ ยผูกโบขนาดนี้ลูกไม่รู้อีควาย
ดอกทองเสียชาติเกิดกระเทยหมด
น้องครับพี่ชอบนะครับเขามองหน้ากูเหมือนเขาชอบกูเนาะ
พี่ก็มองหน้าไม่ได้ชอบหรอกมึงหน้าแปลกอีชอน
โอ้ย
ไปแดกไปแดกไปเลยไปเลย
ตอนนี้พวกเรา3คนอยู่กันที่คาเฟ่ค่ะ
ตลกอะไรโชว์คณะแรกยะ
คณะอรชรเชิญยิ้มค่ะ
เดี๋ยวกูปูให้
ปูให้แม่มึงดูเหรอ
ดอกทองนี่มันคาเฟ่กาแฟไม่ใช่คาเฟ่แบบนั้นหลงยุคแล้วมึงอ่ะ
ยุค90ไป
ไป โอ้โห บรรยากาศดีมากอยู่ในท่ามกลางสวนมะพร้าว
แล้วเป็นไงอาหารของเขาไม่อาหารธรรมดานะคะจัดรูปแบบการวางอาหารหรือว่ารูปแบบอาหารที่น่ารับประทานมากมีอะไรบ้างมาดูกันอนุอะไรนะแอม
อันนี้เป็นขนมจีนแกงเขียวหวานจ้ะยำถั่วพูนะจ๊ะไข่ต้มยางมะตูมปลาทับทิมรุยสวนจ้า
อันนี้ห่อหมกซีฟู้ดแกงป่าปลาคังสามชั้นทอดปีกไก่ทอด
ตำถาด NPJ ค่ะอันนี้พูดเลยตรงนี้นะสรุปเลยทุกอย่างนะดีหมดทุกอย่างเลยเลิศมาก
แล้วก็รูปแบบอาหารหรูๆขนาดนี้ราคาไม่แพงด้วย
ฉันนึกถึงอาหารภัตตาคาร5ดาวเลยนะโรงแรม5ดาวมาแบบนี้เลยนะ
ไอ้5ดาวเนี่ยมันเกี่ยวกับอะไรกับไก่ย่างไหม เอางี้ดีกว่ากินเลยดีกว่ากินเลย กินให้คนที่ไม่ได้มา
เขาได้รู้กัน
ดีกว่าร้าน EM ตามกระเทยนะจ๊ะจันทบุรีโถทางสู้เขาไม่ได้เลย
ปลาทับทิมลุยสวนอร่อยมากเนื้อปลาแน่นๆเครื่องแน่นๆรสชาติแบบเป๊ะมากดอกทอง
นี่เลยจ้าอัตราบริการสวนน้ำของเรานะคะเด็ก120ผู้ใหญ่150แต่กระเทย 1,700
นี่ทำไมแพงนะอีดอก
อีดอกทองมันแพงนะกระเทยอ่ะ
อ้าวเป็นทั้งผู้หญิงเป็นทั้งผู้ชายมึงเป็นสองตัวควบไงตัวเหี้ยอะไรอีกด้วย
ราคานี้นะคะ
จบทุกอย่างแล้วแอมอ่าน
ถูกมากอีดอกทองให้กูอ่านอะไรอ่ะ
คือแบบคุ้มมากจริงๆนะคะโอเคเข้าไปข้างในกันเถอะเร็วๆๆสามคนพวกเราอ่ะจะลงเล่นน้ำกันแล้วนะคะแต่ชุดแบบนี้ใส่ลงเล่นน้ำไม่ได้มันไม่แมทเลยนะคะแล้วมันก็แบบว่ามันไม่สบายอ่ะ
ไม่เซ็กซี่
ถูกต้องค่ะเราเปลี่ยนชุดกันดีกว่าไหม
ไปเปลี่ยน
เปลี่ยนเลย1 2 3
เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ ข้าแชคานข้าแชคานทะลกหนังมันออกมาหมดทะลกหนังมันออกมาหมด มันฆ่าวัวมันฆ่า เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์
ดีคนไม่ค่อยมี พร้อมกันหรือยังพวกเรา
พร้อม
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วลุย โอ๊ย วิ่งไม่ได้เอาที่คุมผมมาเลยไง
ผมเปียกใช่ไหม
เดี๋ยวผมเปียกอ่ะทำไงอ่ะเอ้ย
ลูกพ่อ
พ่อมึงอะสิ
ตัวที่เขาไปเป็นมะลิงกิงกองสารน้องกองแกงมาลงมาแดงบับมาลงปองแปงงองแงงงองแงงในชีวิตเธอ มะลิงกิงกองสารน้องกองแกงมาลงมาแดงบับมาลงปองแปงงองแงงงองแงงในชีวิตเธอ บาดเป็นทีบาเบาหลายก็เพราะเธอตั้งแต่น้อยจนใหญ่ก็เพิ่งสิเคยเจอ บาลองกองแกงระนอใจอาย ขอโทษที่เขาไปเป็นมะเร็งกิงกองสารน้องกองแกงมาน้องมาแดงมา
คือสนุกมากค่ะเหมือนมาย้อนเวลาย้อนอดีตเหมือนตัวเองอายุประมาณ 7-8 ขวบอะค่ะ
อุ้ยดอกทอง17 18ก็พอแล้วมันเอา7-8 ขวบ
อีสองตัว สนุกพ่อไม่ควรจะตายนะ
ไอ้เหี้ย
อ๋อ ช้อนติดใจอ่ะ ช้อนติดใจอ่ะ
มาลองกองแกงแทนอใจอาย
ดังหักเลยอะกระแทกน้ำจมูกบวมเลยอะ
แต่ใจ มันพังไปเบิดแล้วใจ แค่เลือใจเจ้าของ
ทุกคนพูดเลยตรงนี้ว่าสวนน้ำเนี่ยเหมาะแล้วก็แมทกับพวกเยาวรุ่นอย่างพวกเรามากเลยนะคะ
เหมาะกับวัยรุ่นเหมาะกับเด็กๆอีดอกแต่ไม่ดูเลยว่าไม่เหมาะกับกูเลยสักนิดเดียวอีสัตว์ให้เป็นลมอีเหี้ย
คือเราก็ต้องดูด้วยอะค่ะอันไหนควรเล่นไม่ควรเล่นแต่มันน่าเล่นทุกอันแต่ผู้ปกครองนะคะ เวลาคุณพาบุตรหลานของคุณมาคุณต้องแนะนำสักนิดตั้งแต่สวนน้ำของเราก็จะมีพี่ๆแล้วก็ทีมงานนะคะเขาจะคอยแนะนำและคอยบอกด้วยนะคะก็คอยดูแลไม่ต้องนะคะไม่ต้องกลัวนะคะไม่มีอันตรายค่ะ
สวนน้ำที่นี่นะคะสนุกมากเลยนะคะเครื่องเล่นก็ทันสมัยเพลงก็เพราะ
โคตรคุ้มค่ะคุ้มจริงๆค่ะ
และเรื่องอาหารการกินก็โคตรอร่อยโคตรของโคตรอร่อยยังไงก็ถ้าคลิปนี้ออกไปแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดติดตามด้วยนะคะเพจอรชรจรจัดภาษาไทยนะคะแต่เพจเก่าเราโดนปิดไปแล้วก็เลยต้องมาเปิดใหม่มึงจะปิดกูยังไงยังไงกูก็เปิดมึงปิดกูเปิดมึงปิดกูเปิดมึงไม่ต้องกลัวหรอกกูว่าพยายาม
ที่ไหนนะคะอยากให้เราไปจรจัดในสถานที่ของท่านไม่ว่าจะเป็นโรงแรมรีสอร์ทสถานที่ท่องเที่ยวหรือว่าจะเป็นวัดวาอารามยินดีค่ะ
ฝากด้วยแล้วกันนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามด้วยจ้า
สวัสดีค่ะไปเล่นน้ำต่อแล้ว
ท่านผู้ชมขาเราจะขอแนะนำในห้างนะคะคือณัฐพลศรีบุญเพ็งค่ะซึ่งเป็นเจ้าของ แล้วก็อันนี้ซึ่งเป็นลูกชายคือบอสนะคะบอสมงคลชัยศรีบุญเพ็งค่ะแล้วก็คุณโชคศรีบุญเพ็ง
ค่ะ
ที่เปิดโอกาสและให้โอกาสนะคะอรชรจรจัดนะคะเข้ามาอยู่มีกิจกรรมร่วมของสวนน้ำแล้วก็รีสอร์ทด้วยนะคะบอกว่าขอบคุณมากจริงๆจากใจนะคะในห้างขา ที่ในห้างตอนนี้กำลังทำอยู่นะครับเปิดค่ายเพลงอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ชื่อค่ายเพลงอะไรคะ
สีบุญเพลงสีเอเชียครับ
เห็นว่าได้ข่าวว่ามีเพลงที่ติดชาร์ตแล้วก็ยอดวิวในถล่มทลายเลยเพลงอะไรนะคะ
มาลองกองแกง
เธอมาทำมาลองกองเกงแล้วลองกองแงง
ขอโทษมึงฟังไม่จริง
อ๋อเขาฟังท่อนเดียว
ฟังท่อนเดียวไง
คุยกันในห้างไปแล้วคุยกับคุณพ่อไปแล้วมาคุยกับบอสซึ่งเป็นคุณลูกมั่งเขาบอกว่ายังไม่มีเมียเลย
อ๋อเหรอโสดเหรอคะโสดครับว้ายตอน
คุยเป็นงานเป็นการค่ะ
คุยต่อ
นะคะใครเป็นคนที่ดูแลและบริหารเรื่องสวนน้ำค่ะ
ผมเองครับ
เขาบอกว่าเขาชอบฉัน
ผมเองครับ
คือเป็นคนบริหารและดูแลใช่ไหมคะทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ที่นี่ไอเดียของบอสเลยใช่ไหมคะ
ช่วยกันคิดช่วยกันออกแบบอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ครับ
NPJ ของเราเนี่ยเวลาเปิดและเวลาปิดนะคะ
10 โมงเช้าครับปิด6 โมงเย็นครับ
ถ้าหากว่าชอนอยากจะมาเนี่ยขอเบอร์ติดต่อนะครับเพื่อสอบถามอยากจะได้ที่พักอะค่ะ
091 ครับ 8910666 ครับ
บอสขาที่นี่มีเพจไหมคะแล้วเพจอะไรคะ
NPJ Fantasy อะครับเพจ Facebook Facebook อะครับ
คือในเพจก็จะมีให้เลือกแล้ว
แล้วก็จะมีโปรโมชั่นครับเรื่อยๆครับแบบคอยปรับเปลี่ยนทุกเดือนนะครับโปรโมชั่นบ้านพักครับ NPJ Fantasy ครับ
แล้วเวลาสั่งจองอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าห้องพักอ่ะคือบอสต้องมาดูแลด้วยไหมคะ
ก็ถ้าเกิดเป็นพี่ผมก็ดูแลเต็มที่ครับ
พูดเองนะ
ถ้าบอสมีกระจิตมีใจดูแลพวกเราเราก็จะดู
จบตรงนี้เลยดีกว่านะคะขอบคุณมากนะคะที่ให้โอกาสพวกเรามาแล้วก็ที่สำคัญ
เดี๋ยวสิ
ชอบเดี๋ยวกันชอบสำคัญอะไรในนี้คะ
ผมถือหุ้นใหญ่ที่สุดครับ
เดี๋ยวกูเปลี่ยนจากมึงเอาบอสไปกูเอาโชคเองเผื่อฉันว่างฉันโสด
แยมพูดตรงๆมึงอย่าโกรธนะ
ทำไม
โชคก็ดำมึงก็ดำลูกออกมามองไม่เห็นเลยนะแยม
เหี้ย
ตอนนี้คุณโชคก็เหมือนว่าอยู่เบื้องหลังใช่ไหมคะ
ทำเบื้องหลังอยู่กับค่ายซีบุญเพ็งซีเอเชียก็วันนี้ก็ขอบคุณพี่ๆทั้ง3คนมากนะครับโดยการนำทีมของพี่อรชรเชิญยิ้มนะครับก็ยังไงผมขอฝากเพจซีบุญเพ็งซีเอเชียแล้วก็ช่อง YouTube ซีบุญเพ็งซีเอเชียไว้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
ในห้างเป็นคนพูดเองเลยเขาไม่ได้คิดว่าคุณโชคเนี่ยคือลูกจ้างเลยนะไม่ใช่อยู่เบื้องหลังเลยนะเขาบอกเหมือนลูกชายเขาอีกคนนึงเลยเหมือนการสนับสนุนกันและดูแลกันไปอะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้เรื่องจริง อันนี้เรื่องจริง
คุณใหญ่ด้วยมึงเอาบอสไปเดี๋ยวกูเอานี่เองเอาโชคเอง
นี่มึงเอาพ่อไป
เดี๋ยวมึงหารู้ไหมโฉนดทั้งหมดที่พ่อไอ้เกี่ยวกับคนเยอะ
เอามึงเอาคนอื่นไปด้วยกูเอาเอง
นี่ตกลงมึงไปจัดรายการมาหาผัวกันเลยกูถามจริงกูถามมึงจริงๆอีดอกฮะ
โอเคไปแล้วสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ